อันพ่อเฮาไปฆ่าควาย เว้าแฮงๆได้แหมบ่ได้ยินแหมพ่อเฮาอีพ่อไปฆ่าควายแม่นบ่แม่
ไปค้ากล้วยขายกล้วย ซื้อกล้วยขายกล้วยบ่ได้เจ้าล่ะประตูน่ะ
บ่แล้วแล้ว
กำไร กำไรมันก็เอาไปกินกินมันก็ไปซื้อเรื่อยแล้ว
บ่ ได้หลายบ่ล่ะเงินมาแต่ละมื้อ
ได้หลายเทื่อละสี่พันห้าพันอยู่
บ่ ลูกสิบสองคนคือสิอัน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 ขายควายอยู่อันบ่กุ้มบ่แม่นบ่แม่ลูกสิบสองคน
นี่ล่ะมันหลาย
บ่
มันผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งร้อยผู้หนึ่งห้าสิบผู้หนึ่ง กูได้หน่อยมึงได้หลายอย่างน่ะ ผู้หนึ่งร้อยมันได้ร้อยหมดหั่นน่ะ
บ่
อืม
แล้ววันนี้ข้อยได้กินนมหมาอีหลีบ่แม่
มันกินแล้วมึงน่ะ
<laughs>
นั่งเล่นน้ำหมาน่ะเห็นหมากินน้ำจ๊อบจะให้กูกินน้ำแนวสั่นเขาก็หัวขวนตัว โอ้ยอย่าอะไรใครบอกเรื่องนี้มากูนายเขาหัวขวนมึง อันเฮี้ยงไม้มาน้อยกินนมน่ะให้กูกินน้ำแน่แล้วว่าสั่น
<laughs> เอ้าแม่คือยังบ่ห้ามลูกฉันบ่ให้กินนมหมาน่ะ หึใส่กันน่ะมาเบิ่งดู
กินน้ำแน่หามีหยังมันจากหัวก้อนน่ะ มันว่าท่านได้กินดอกมันว่าได้กินน่ะกูกินน้ำแน่มันว่ามันดึงนมหมามามึงหัวขวนมึงว่าง
กิน <laughs> เอาเพิ่นคือจังว่าข้อยได้กินซั่นน่ะแม่
บ่
บ่
บ่ซื่อๆล่ะเอานมหมาขึ้นมาใส่ปากมึงหัวขวนมึงว่าง
<laughs> เอาเจ้าบ่
ไอ้ห่าอยู่ทางเฮ็ดแต่ว่าซั่น
<laughs> เจ้าบ่มีนมให้เจ้าบ่มีนมให้ลูกกินซั่นบ่วันนั้นคือให้ลูกได้ไปกินนมหมา
ตัวอยากเห็นหมากิน
<laughs> แอะขี้เดียดนี่แม่ก็ได้
ตัวนั่งเฮี้ยงหมาไม่ลูกอ่อนน่ะ
<laughs>
หมาไม่รู้มีลูกสามตัวมันมา ซุ่มครับกินจิ๊บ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  กูกินน้ำแน่สูงมาใช่ไหมมึงอ่ะ
<laughs> นู่นนี่นู่นนี่นั่งนั่งเบิ่งตีนสินเด้อลูกเบิ่งดีๆเด้อลูกเด้อ
กินฟ้ากิน
อ่ายังมันจะปีนี้
<laughs>
ออกมาอยากหัวอยู่ เขาให้กูกินน้ำแน่วันนี้
กินนมหมาติ โอ้ยสร้างเป็นแท้บัดนี้ แล้วบัดนี้อัน แล้วบัดนี้ พ่อนี่เจ้าชู้บ่แม่ อย่าดึงขึ้นเลยสัพพะแพน่ะมันดำนี่ยังคือดำแท้เนาะเช็ดน้ำหมากบ่
เออเห็นทำงาน
บ่
อ๋อเนี่ยไปสั่งว่าจะไปสั่งมือนี่แหละล่ะ
บ่เช็ดน้ำหมากมันก็บ่ออกล่ะแม่เอ้ย
อืมเอามันเปื่อยเปื่อยแล้ว
บ่ คิดฮอดนี่แม่ อันแม่แม่ อันเว้าเว้าความเก่าความหลังให้ฟังในเรื่องพ่อไปขายควายนี่เราเราเจ้าชู้บ่พ่อเฮานี่
อืม โอ้ย เจ้าชู้แล้ว
บ่
ไปนอนน้ำพุ่นนอนน้ำพุ่นเรื่อยล่ะ
บ่
เพราะมึงอ่ะ
ได้ยิน ได้ยินข่าวว่าเอ้าจะมางวกหลังงวกหลังซั่นนั่งซื่อๆดู
อันนี้ดีนะโอ้ อัน ก็เป็นจังซั่นแล้ว พ่อมึง
บ่
มึงนี่เป็นผู้นั้นมึงนี่ไปนอนน้ำผู้นี้กูด่าเรื่อยน่ะ
<laughs> บัดนี้คือได้ยินข่าวว่าเราได้ลูกฝาแฝดอีกบ่
อืม
บ่
ไอ้เหี้ยแล้ว
อยู่ไสอยู่บ้านใดล่ะลูกเราฝาแฝดน่ะ
มัน มันจะตายพุ่น
บ่เดี๋ยวนี้ยังอยู่อยู่บ่
ยังเดียว ตายแล้วผู้นึงยังผู้เดียว
เอาเจ้าคือฮู้
เชื่อได้หรอ
ฮะ
เราบ่ซื้อมาจากเทื่อแต่ของเราตาย
บ่
เขาก็
อันอันอันรู้จักกันบ่อัน คือยังบ่สืบหาพ่อซั่น
บ่ซื้อเขาก็บ่ซื้อแม่เขาบ่ให้มาซื้อ
อืม
แม่มันก็ตายแล้ว
อยากไปสืบเด้อยากไปเห็นเนาะลูกลูกพ่อน่ะเนาะ แม่
บ่อยากเห็นนะกูบ่อยากไป
เจ้าเสียใจอยู่บ่ว่าพ่อไปไปมีอันเมียน้อยน่ะ
อืมบ่เสียใจนะกูอยู่เงินสว่างนะ
บ่
อืม ของอีหยังอยู่นำกูหมดเว้ย
บ่
อืม กูจะไปเสียใจยังเอาแล้วจะจะไปนอนมาไปนอนได้แม่
<laughs> แม่แม่เลี้ยงได้จั่งใดลูกสิบสองคนแม่บ่เมื่อยบ่
อืมก็บ่เมื่อยล่ะ
เว้าแรงๆในลูกเราบ่ได้ยินแหม
เมื่อยก็บ่ได้เมื่อยอีหล่ะ เงินยังพอหามามาเราเอามาใส่ถุงเสื้อไว้กูนี่
อืม
เรามาให้อืม คันลูกอย่างไรไอ้ผู้นี้ให้ผู้ละห้าสิบเขาบ่เอาเด้ให้ผู้ละร้อย เห็นเด้แต่เงินน้อยมาไว้อันนี้ล่ะ
บ่ อืมแสดงว่าพ่อกับแม่ก็รวยอยู่ตัวซั่นน่ะบ่แม่นบ่แม่นทุกข์ปานใดตัวล่ะซั่นแม่นบ่
บ่บ่ บ่ถูกอีหล่ะ
บ่ ลูกสิบสองคนน่ะบ่ทุกข์ปานใดเด้แม่นบ่ซั่น
อืม อืม
ที่นาที่นาร้อยไร่บ่คือหกสิบไร่แม่
อีนางนี่ล่ะอันเขาก็บ่อึดบ่อยากเลยล่ะอันนี้ก็บ่อึดในอยู่ในกินก็บ่อึดเด้มันเงินบ่อึดมันซื้อมาไว้ให้ลูกได้หลายโลด
บ่
นะ
อืม
อืม บ่ให้ลูกทุกข์ลูกยากนะ
เอาคือจั่งได้ยินข่าวว่าแม่ อั่น อั่นลูกทุกข์ยาก
อืม ทุกข์ยากมันทุกข์ยากก็ทุกข์ยากเพราะเขาพุ่นล่ะอัน ทุกข์นำในอยู่ในกินนำพ่อแม่บ่ทุกข์ดอกล่ะบ่ให้ทุกข์บ่อึดอยากจักแนว
บ่
อยากหยังได้กิน
บ่
อืม พอมึงบ่อึดบ่อยากเงินแล้วน่ะ ใส่ไว้ถุงเสื้อกูเทื่อละสี่ห้าพันพุ่นนำเราก็สองพันสามพันพุ่น
บ่
เงินเราบ่อึดอืม
อืม
อยากอิหยังในลูกเต้า
บ่ลูกลูกลูกอั่นก็คิดว่ามันพ่อกับแม่เลี้ยงลูกทุกข์ๆจั่งซี้นะแบบว่าเกิบก็บ่มีใส่เกิบก็บ่มีอีหลีเดะไปหาบน้ำน่ะลูกไปหาบน้ำจำได้อยู่น่ะ
อันก็คิดฮอดอยู่เดียวนี้ เสียดายเลาปานหยังคันเลายังอยู่บ่เป็นผู้จั่งซี้นะ เลาหาเงินได้ได้ผา
บ่
อืม ขายงัวขายควายได้เทื่อละสี่ห้าพันได้เทื่อละหมื่น
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราถ้าเราถ้าเราบ่ตายเราก็อั่นเฮ็ดบ่ได้บ่แม่นบ่เลาเฒ่าแล้วน่ะแม่
อืม เฮ็ดได้อยู่เด้อ
บ่
แล้วขี่รถไปซื้อ ตั่ว
บ่ แม่นอนนอนซุมื้อนี้คิดฮอดพ่อบ่แม่
ก็คิดฮอดแหล้วเนาะ
อืม
คิดฮอด มาแล้ว มันตายแล้ว
ฝันเห็นเลาบ่
ฝันเห็นเทื่อเดียวเห็นแต่เอาปลามาให้กูมาหลายหลายมีแต่ปลาขาวมีตั้งแต่ปลาสูตัวใหญ่ๆใส่กระตาฟาดแม่กูยังว่า
บ่ มื้อใดล่ะฝันตอนใดน่ะแม่
อัน โอ้ย ได้สี่ห้าคืนแล้ว
บ่ แม่ยังจำได้อยู่เดะเนาะคือเก่งแท้แม่
อืม อืม เดี๋ยวนี้บ่เห็น
เอาปลามาให้บ่แม่สิมีโชคลาภบ่
จักว่า อย่าเล่นอูลูกอย่าเล่นอู
ฮะแม่
มันขาดแล้ว
เอาปลามาให้บ่แม่สิมีโชคมีลาภบ่
ก็สิมีตัวก็ ก็มีตัวโชคลาภน่ะเป็นหยังค่อยมึงมึงยังมึงก็ยังให้เงินกูดิ
โอ้หนูลืมเนาะ <chuckles>
อันนี้ล่ะ
อืม
ก็โชคเลยอันอันฝันเห็นเราปลามายามนี้ได้ยามนั้นละเงินน่ะคนผู้หนึ่งคือแม่น่ะ
บ่ อืม อืมอันขึ้นฮอดพ่อคือกันอยู่แม่ขึ้นฮอดพ่อคือกันอยู่
ฮอด
เดี๋ยวสิส่งเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกสิส่งกระดูกเลาขึ้นมาให้เด้อให้เลาเฮ็ดเฮ็ดบุญพ่อฝันขึ้นฝันหาเลาคือกันวางสามสี่มื้อคืนหลังนี่น่ะ
ส่งกระดูกอีหยังเอากระดูกไว้หั่นแล้วเอาก็ไปตักบาตรอาจจะใจเอาอีหล่ะ
บ่พ่อมาเข้าฝันแบบนี้ได้แม่พ่อมาเข้าฝันลูกนี่เลาบอกว่าอันให้เอากระดูกพ่อขึ้นเมือเด้อเอาไปเฮ็ดลอยอังคารซะว่าซั่นพ่อสิไปเกิดแล้วว่าซั่นเด้อล่ะ ฝันน่ะ
อยู่พุ่นบ่มีน้ำทำไมล่ะ
เอาไปลอยอังคารนำบ้านเฮาเฮ็ดบุญลอยอังคารนำบ้านเฮาแล้วสิส่งให้แม่แม่ศาสนาคริสต์แต่ว่าลูกนี่ศาสนาพุทธโอ้ยอันแม่ศาสนาพุทธแต่ว่าลูกนี่ศาสนาคริสต์เฮ็ดบ่ได้ลอยอังคารเฮ็ดบ่เป็น คนละศาสนาเอาเมื่อให้แม่เก็บไว้หันดีแล้ว ตอนพ่อเราเสียเราก็บอกให้เอากระดูกเรามาหั่นล่ะก็เลยเอามาบัดนี้ก็อยากเอาคืนไปให้แม่ให้แม่ลอยอังคารให้เรา
อีหล่ะมาน้อยตัวเด้ล่ะ
แม่คือใส่เสื้องามแท้มื้อนี่เสื้ออันนี้พื้นนี่ลูกซื้อให้บ่นี่ บ่ตั้งแต่ลูกซื้อให้บ่
แล้วพื้นไหนมันหลายโพด
พื้นนี่
กูบ่นุ่ง
พื้นนี่
กูเขาก็มานุ่ง
หืม
เอาฝนตกไว้ล่ะ อ้าวทางฝนตกแดดแต่ธรรมชาติที่แต่เร็วกันบ่
<laughs> ฝนตกเอาแม่เว้าม่วนๆให้หัวนำแหน่เว้ยเว้าม่วนๆให้หัวแหน่
จังได๋อีก
หืม